เนี่ย
สวัสดีเอฟ
ไทยเอฟซีเด้อ
ซีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานนะคะ ก็กำลังเตรียมทำกับข้าวกันนะคะ
ตัวนี้จะบ้างบ่ตอม ตอมเฮ็ดอีบ่นี่
กับข้าววันนี้นะคะ ก็จะมี
เห็นเราจะให้อีกรถ นี่ผมเสร็จเราที่
เนื้อนะคะเนื้อซอยจุเนาะแล้วก็
เลย
มี
กิน
ลูกชิ้นทอดนะคะ ต้องขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพนะคะ คุณแม่ฉลวยนะคะ ที่เมตตาทีมงานควานช้าง แล้วก็ป้อนอาหารให้ช้างเนี่ยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวจะได้ตอบมันตีบ้างซื่อๆตี
นี่นะคะ เราก็ จะจะทำอะไรเบื้องพี่หลักซอยเนาะแล้วก็จะจะลาบนะคะ
ลาบครับ
นี่จะลาบเดี๋ยวกำลังสับ
คนรักจะลาบเอ้ยคนรักจูบไปเลยคนรัก
นี่ค่ะ
นี่ครับ
จูบไปเลยคนรักจูบไปเลยคนรัก
นี่ครับ มาฝั่งนี้ครับ
มาฝั่งนี้
นี่นี่
อืม
ครับแม่ครับ สวัสดีครับแม่แม่ครับผมโอ้สวัสดีครับ
ครับ
ผ่านต้นนะคะ
มามาพี่ต้อม
มาครับมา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 
มาพี่มา
โจพี่โจพี่
แต่เบิ่งเบาเหินโอ้เบารักครับเบารัก
พอละเอาหยัดมึงแต่งหัวเขียวเพิ่นน่ะ
ครับผม
อ้าว
สวัสดีครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่ฉลวยนะครับผมที่เอ็นดูครอบครัวของพาย
มามา
ไม่
ชัยมงคลสีดอขุนเงินนะครับผม นะครับวันนี้ก็ให้ อ่า อาหารควานอาหารช้าง แล้วแต่คุณแม่โทรมานะครับคุณแม่บอกว่าแล้วแต่ควานรักจะเอาไปจัดการเด้อ ให้ช้างได้อิ่มแล้วก็ ให้ควานได้อิ่มแล้วก็ให้ไป ดูแลแม่ม่วงคำให้ดีครับ
รถ อ่า
นะครับ อย่าอย่าให้ขัดขัดข้องข้องคุณแม่บอกแบบนี้นะครับ ก็ มาครับผม นี่ครับ
อาสิงโต
อาหารสิงโตครับ
อ่าอาหารสิงโตวันนี้
ครับอาหารสิงโต
เอา
เอา
ไม่ฟังตัวนี้
บ่ บ่มีแบรนด์บ่
บ่
ฮะ
บ่มี
อะไรเบนฮะ
โอ้
พูดไปแล้วพูด
เบนแบบไหน
บ่ทันแล้ว
ตอมเออสูงมากกินข้าว
นี่ค่ะ
บ่แบรนด์
ตามคือครับ
แหวนล่างนกนี่ละ
เออแบรนด์น่ะไม่มีแบรนด์บ่
บ่มีครับบ่มีเบียนนะครับผม
ตำส้มมากกับมา
โอ้โห โอ้
บ่ฟังเลยบ่
ไม่ได้ยินหรอกน้องเมฆนะ
เมฆเมฆ เมฆ
ไม่ได้ยิน
เมฆ เมฆ
ไม่ได้ยิน
โอ้โอ้
<laughs> น้องเมฆเขาไม่ได้ยินหรอกความรักขนาดพูดใกล้ๆเขายังไม่ได้ยินเลย
ว่าจะให้เขาซื้อแบรนด์มาสักหน่อยครับ เอา
เอาเอามาทำไม
เอายังเอายุ่มไปเอายุ่มอีก
อะไร
เอาอีกใส่เลย สักไรรถ
นี่นะคะ
เอาลวกลวกอีกก็ได้ดิ
เอิ้นก็บ่มี
มามามา
เข้าเราตันตุนก็มัน
มาค่ะแม่แม่มาทานด้วยกันนะคะตอนนี้ลูกชิ้นก็กำลังทอดอยู่นะคะ
ยักครับพี่น้อง
แล้วก็มีตำถั่วด้วยนะคะ
ครับ สำหรับผมบ่มีอย่างไรครับ
เดี๋ยวให้ความรักกินให้ดูก่อน
ครับบ่มีอย่างไรพี่น้อง
เออ
นี่ครับ
คือคนป่าเนาะมันเหมือนผมเนาะ
เออ
เอ๊ะ
<laughs>
คนจะสีเราเขามีเสน่ห์ เห็นลุงเหมาบ่ใครก็ว่าหล่อไม่เห็นมีเลยมีแต่คน
นี่ค่ะอือ นี่ค่ะ
อ่าลูกกินยังเออลูกกินเนี่ย
มีลูกชิ้น
มามา
แล้วก็ทาน
ด้วยนะคะ
จำมาจำคนตะวัน กันน้ำเขาแล้วแล้วไปไปไปอยู่ได้ป่ะเนี่ย
มาทานด้วยกันค่ะ
มานะ เอาผู้เฒ่า
บ่ได้อันนี้แม่แม่เขาได้เตือนทีเดียวแม่แม่ก็เป็นคนสวรรค์
โอ้ย
นัด
นี่ค่ะ
เออกูมันต่ำ
ข้าวเบาเท่า มามามาครับ เอา
คำเบาเท่านี่วะ
ล้มประเดี๋ยวมาจริงว่ะ เฮ้ยมีสุกกับมีครับ
สุกก็มีนะคะ
แต่กูมัก
มีเมนูตำถั่วด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ
แกงเข้าบุเหลือเลยบ่แกง ไม่มาเหนื่อยเนาะ
ครับตำถั่วครับ
นี่นะ
เออ
นี่เขาเข้าไปรถตี นี่เขาไปเอามาเอามาเอาไปกินเลย
มาทานข้าวด้วยกันนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะส่วนน้องช้างก็อยู่ข้างหลังนะคะถัดไปตรงนั้นจะจะไม่มีคนผ่านไปผ่านมานะคะว่าเป็นหลังสวนอาหารอาหารเยอะมากค่ะ
เอามือมาทิดดิ
จ้า
ใจอ่ะ
เขาจะชอบรู้สึกว่า
เออ
ถึงใจอ่ะเมฆ
ส้มตำแล้วน้ำลายไหลนะคะ
มันถึงเองมาเนาะ
นี่นะคะ ก็เราอยู่กันทั้งหมดสิบคนนะคะทีมงานชัยมงคลหกทีมงาน Khunngein สี่นะคะ
ใจเหลียง ทั้งหมดสิบคน
น้องตาย
ค่ะ
นี่ของใครนี่
ของคุณแม่ฉลวยค่ะ
อีกแล้วแม่ฉลวยอีกแล้ว
แม่ฉลวยอีกแล้วค่ะ
พักหลายบ่พ่อบ่ตอนนี้พ่อแล้วเนาะ
เลี้ยงดูลูกน้องๆกันเนี่ยนี่ขึ้นกิโลแล้วนี่
น้องจนน้อง
น้องตั้ม
<laughs>
ห้าสิบแปดจ้ะห้าสิบสามจ้ะ
โอ้
ดูนะครับ
หกสิบแล
เลี้ยงดูดี
ทีมดู
้ว
มากค่ะ
ทีมงานผมจะไปได้ไหม ต่อไปต้องกิ้งไปแล้วนี่
ต้องขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะเมตตาทั้ง
อ่ะทอดเลยค่ะ
ช้างทั้งควานนะคะ
ใครคนหลับ คนหลับก็รักคนหลับพี่แจ๊ค
ทอดคือบ่ฝักอีก
นี่ค่ะ
คนเป็นได้หรอ
เอา ให้ดาวนะมันคนมันหูเห็ด
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ก็จะราดด้วย
เขาคนหลาบบ่
เชิญครับแม่ๆทุกคน
นะคะ
คนเลยอ่ะคนเลย
บ่หูเห็ดอีนี้
ทุกท่านเลย
แล้วก็
กันหูเห็ดเห็ดแล้วหลาบงัวก็เห็ดนะคะ
ทานกันเลยค่ะลงมือทานกันเลยลองไม่ไปซื้อน้ำแข็งนะคะ
คนเอาเลย
เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ
ปวดให้คนไม่ให้คนจมูกน่ะ
อืมก็สบาย
เออคนไปคนละก็ยังหู
เอา ลุงหวานดิ
มาคนลงมา
หายหายคุณลุงสวรรค์ค่ะควารัก คุณลุงสวรรค์มากินแล้วไป
อะไร
คุณลุงสวรรค์เขากำลังอินกับ
นั่งไปนั่งดูโทรศัพท์ค่ะ
กำลังอินกับคลิป
อ๋อ
เอาดิ บ่
นี่นะคะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ปวดไป รถเอา ว่าไง ไอ้พี่ผมใจพี่ผมเขา
ลูกชิ้นก็ก็กำลังทอดนะคะนี่
นั่นแหละ
เขากลัวต้องเอาตัวนี้
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูหน้างาน
นั่นเลย ตัวนี้อยากคืออัพ นี่นั่นดิ
อืม
ท่านนายกจะพาเข้าไปดูหน้างานวันนี้เลยไม่ได้
นี่ก็กลัว
ไม่ได้หาคะแนน
วันนี้พวกเราไม่ได้หาคะแนนนะคะ เพราะว่า หลังจากทานข้าวเสร็จเราจะไปดูดูหน้างานว่างานที่เรามาในวันนี้เป็นเป็นงานแรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นงานแรกเลยจะออกมาในลักษณะรูปแบบไหนเนาะเราก็อยากให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ทัวร์นะคะ ไม่ได้คะแนนก็ต้องขอบคุณแม่ฉลวยอีกครั้งนะคะ ได้คะแนนแม่ฉลวยมาซื้อกับข้าวนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เอาเอิญคุณเมฆมาตักลงกินเลยบอก
น้องน้องเมฆไปซื้อน้ำแข็งนู่นค่ะ
เอากินไปถามมันมันกินไปกิน
ลุงลุงสวรรค์ยังไม่มากับเพื่อน
เพิ่มมันกินไปกินดี
แวะมาดูส้มตำควานวัดน่าทานมากเลยนะคะแม่แม่
เอานี่มาตักเอาข้าวตักลงเลย
เห็นส้มตำไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะตำอะไรก็ช่างนะคะควานวัดนี้เขาตำอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
คุณพลวัตค่ะตำถั่วค่ะ
ตำถั่วเออ
คุณพลวัตตำถั่วอร่อยค่ะ
ตำถั่วจ้า
ตำถั่วนะคะตำถั่วยั่วๆจ้า
จ้า จ้า
ยั่วๆจ้าพอใส่แม่สองอันพอเลยนะโอ้ย
ครับ คอนเทนต์เริ่มมาแล้วนะครับ
เอาอันเอาอัน
เจ๊เป
เอาอันนั้น ใส่ปลาแดกเยอะๆหน่อยนะจะได้อร่อยๆนะฮะ
จ้า
จ้าเอาใส่ปลาแดกเยอะๆนะ อ้าวเดี๋ยวเอาจานให้กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะทานข้าวกันเลยนะคะ วันนี้ได้ทานข้าวเร็วเนาะเพราะว่าไม่ไม่ได้
อืม
ครัวนะคะ
นี่อันอันนี้ตัวนี้เด้อนี่เด้อ พ่อไม่มีน้ำแข็งกินเลยมันนี่น้ำแข็งเขาสู้ไปซื้อมาให้เฮาเนาะเนาะ
ไปเอามะนาว
มะนาวมะนาวมะนาวมีบ่
เอาดูเลยวัน
นี่บังหน้าบ่ล่ะ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะได้จัด
ใส่กับมะขามมันก็อร่อยแน่ๆ
มามา
กับข้าวเตรียมทานกันเลยนะคะ แม่ๆก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ตักเขาไปเลย
ที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวขุนเงินขุนทองทีมงานชัยมงคลแล้วก็สุมท่าทรายของพวกเราตลอดมาเลยนะคะ
ขอบ ต้องขอบคุณความ รัก ที่ทำกี้หกใส่
<laughs>
กลายเป็นอร่อยเลย
นี่นะคะ
บ่กอง
ก็ขอโทษขออภัยสำหรับแม่ๆบางท่านที่ไม่ทานเนื้อนะคะ
อู้ตัวนี้มันคือบ่กองหมดเลย
คือ ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็มาทานด้วยกันนะคะ
คะแนนแต่เราก็มีแม่ฉลวยมาชุบชีวิตให้อีก
ค่ะ
ก็คงรอดไปอีกวันหนึ่ง
ไหนล่ะอันพ่อพี่ทับตักเขา
<laughs>
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับ ก็ไม่มีคำไหนที่จะ ที่จะมากล่าวตอบแทน มากไปกว่าคำว่าขอบคุณ ความรักก็ขอบคุณแม่ๆกันหน่อย
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ฉลวยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมที่ เอ็นดูนะครับ ครอบครัวของ
โอ้เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นมีตักเขา
สีดอ Khunngein ครอบครัวของพายชัยมงคลนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ทำไมไม่เห็นทรพี
คุณแม่กำลังคนลาบอยู่เลยครับ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขอตัวทานข้าวกันก่อนนะคะ
มาค่ะค่ะ จ้าได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
มันไม่ได้อ่ะ